หวัดดีค่ะทุกผู้ทุกคน พี่น้องทั้งชาวลาว พี่น้องทั้งชาวไทย แล้วก็พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศเด้อค่ะยายปุกสิพามาเที่ยว Kaninie ค่ะ เป็นภูเขาเป็นทิวทัศน์ที่สวยงาม แล้วก็สำคัญอีกที่หนึ่งของวาโลนานะคะ ตอนนี้เฮาก็กำลังอยู่จุดชมวิวค่ะ ที่เฮาเหลียวเห็นอยู่ข้างล่างนี่ก็เป็นเมืองวาโลนาเด้อค่ะ หรือว่าเรียกภาษาแอลเบเนียก็เป็นวาโลเล มีความสวยงามที่ติดแถบทะเลเด้อค่ะ อันนี้ก็เป็นวิวรอบๆเด้อค่ะ แล้วก็เป็นจุดชมวิว เดี๋ยวจักหน่อยสิพาพี่น้องขึ้นไปข้างบนเด้อค่ะ ไปเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใดค่ะ เดี๋ยวไปติดตามกันเลยเด้อค่ะ ตอนนี้เฮาก็มาถึง Kanina แล้วเด้อค่ะ แล้วก็ก่อนสิขึ้นไปตรงทางขึ้นเพิ่นก็สิมีประวัติให้อ่านเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาอัลเบเนียเด้อค่ะอ่ะค่ะ เดี๋ยวเฮาขึ้นไปเบิ่งกันเลยค่ะ ว่าสิเป็นจั่งใดค่ะ ทางขึ้นก็สิเป็นบันไดเป็นหินแบบนี้เด้อค่ะ เขาเจ้าก็เลี้ยงไก่แล้วก็เลี้ยงไก่งวงค่ะ ก็สิเป็นแบบโบราณโบราณสลักหักพังเลยค่ะ ไก่งวงนำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ที่เราเห็นกันอยู่ตรงนี้ก็เป็นบ้านเก่าบ้านแก่ค่ะ ทางขึ้นก็สิเป็นหิน เป็นทางย่างแบบนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เป็นโบราณเก่าๆค่ะ เป็นสถานที่โบราณ แล้วก็ที่เพิ่นเก็บรักษาไว้เด้อค่ะ ตรงทางเฮาย่างขึ้นมาก็สิเป็นประมาณนี้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ก็สิมีธงชาติประจำชาติของแอลเบเนียค่ะ และตรงนี้ก็สิเป็นทางเข้าเด้อค่ะ เดี๋ยวเฮาย่างไปเบิ่งรอบๆกันเลยเด้อค่ะ ว่าสิเป็นจั่งใดค่ะ เป็นสถานที่โบราณเก่าแก่เด้อค่ะ ที่เพิ่นอนุรักษ์ไว้ มีความงามค่ะ ก็ยังมีนักท่องเที่ยวที่เขาเจ้าก็เข้ามาเที่ยวกันเรื่อยๆเด้อค่ะ ตรงนี้ก็เป็นทางขึ้นมาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ประตูเข้าค่ะ ค่ะพี่น้องคะ เฮามาเบิ่งวิวรอบๆพร้อมกันเลยเด้อค่ะ ว่าสิมีความสวยงามขนาดไหนค่ะ เป็นสถานที่หนึ่งที่เขาเจ้าเก็บรักษาไว้เด้อค่ะ ที่เก่าแก่ของเมืองวาโรนาเด้อค่ะ ได้มองเห็นวิวของเมืองวาโรนาเด้อค่ะ นี่ค่ะ เฮาก็สิได้เห็นวิว พอมายืนอยู่ตรงจุดนี้ก็สิได้เห็นวิวในเมืองเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เป็นสถานที่เก่าแก่ของเมืองวาโลนาเนาะค่ะ เพราะว่ามันเป็นสถานที่โบราณเก่าแก่อีกสถานที่หนึ่งของเมืองวาโลนาเด้อค่ะ เป็นที่ที่เงียบสงบอีกที่หนึ่งเด้อค่ะพี่น้องคะที่อยู่บนภูเขาค่ะ มีความรู้สึกว่าเฮาก็ได้มาสัมผัสสถานที่โบราณอีกที่หนึ่ง ค่ะพี่น้องคะ ตรงนี้ก็เป็นจุดอีกจุดหนึ่งเด้อค่ะ ที่เฮาได้มองลงไป ได้เห็นรอบๆของเมืองวาโลนาค่ะ เป็นสถานที่เก่าแก่ของประเทศแอลเบเนีย แล้วก็เป็นสถานที่เก่าแก่ของเมืองวาโลนาเด้อค่ะ ก็ยังมีนักท่องเที่ยวที่เขาเจ้าพากันมาเที่ยวเรื่อยๆเด้อค่ะ เป็นสถานที่หนึ่งที่อยู่เทิงภูเขาที่มีความสูงและก็สวยงาม เดี๋ยวยายปุกสิให้เบิ่งรอบๆเลยเด้อค่ะ ว่าสิเป็นจั่งใดค่ะ ถ้าผู้ใดได้มาเที่ยวประเทศอัลเบเนีย แล้วก็ได้มีโอกาสได้มาเยี่ยมเยือนเมืองวาโลนาก็ให้มาเที่ยวตรงนี้เด้อค่ะ กานินาค่ะ เป็นสถานที่โบราณอีกสถานที่หนึ่งของเมืองอัลเบเนีย กานีนาตรงนี้ก็เป็นเพิ่นสร้างขึ้นมาเป็นกำแพงที่ปกป้องเมืองกานีนาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ พ่อลุงแท็กซี่เพิ่นก็ท่าเด้อค่ะ เพิ่นก็มีน้ำใจที่พาเฮาขึ้นมาแล้วก็มาเป็นไกด์นำเที่ยวให้เฮานำเด้อค่ะ Say hello. Hello. <laughs> เพิ่นเป็นคนที่มีน้ำใจเด้อค่ะ พาเฮามาเที่ยวจั่งไกด์หั้นล่ะค่ะ พาเฮาได้มาชมสถานที่ความสวยงามค่ะ Say hello. Say hello to everyone. Hello.
Hallo.
Hello.
Hallo.
Okay. <laughs> Thank you.
Hallo.
Hello.
Hallo.
Ciao.
Ciao, hallo.